ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามรังสวาหนัง
ในเสี้ยววินาทีที่คุณรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะพังทลาย คุณเคยสงสัยไหมว่า พลังงานที่มองไม่เห็นกำลังเข้าคุกคามคุณอยู่หรือไม่ เราทุกคนอาศัยอยู่ในสนามรบที่มองไม่เห็นโดยตาเปล่า ไม่ใช่สนามรบที่มีระเบิดหรือกระสุน แต่เป็นการต่อสู้ที่ละเอียดอ่อนระหว่างความสงบกับความสับสน ระหว่างแสงสว่างกับความมืดมิด ที่พยายามจะเจาะทะลุเข้ามาในป้อมปราการที่เปราะบางที่สุดนั่นคือจิตใจของเราเอง ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นับตั้งแต่รุ่งอรุณของอารยธรรมโบราณ ชนเผ่าทุกแห่งล้วนมีความพยายามร่วมกันอย่างหนึ่ง นั่นคือการเสาะแสวงหาเครื่องมือป้องกันภัยเหนือธรรมชาติ พวกเขาไม่ได้มองหารถถัง พวกเขาไม่ได้มองหากำแพงอิฐ แต่พวกเขามองหารหัส มองหาเสียง หรือสัญลักษณ์ที่เชื่อว่าจะสามารถสร้างเกราะป้องกันจากภัยคุกคามที่มาในรูปแบบของโรคร้าย ความอิจฉาริษยา หรือแม้แต่เงาของความตายที่เคลื่อนเข้ามาอย่างเชื่องช้า ในโลกสมัยใหม่ที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความเครียด มนุษย์คิดว่าเรามีวิทยาศาสตร์ มีการแพทย์ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ซับซ้อน แต่เรากลับมองข้ามพลังป้องกันที่ทรงอานุภาพที่สุดที่ถูกซ่อนไว้ในภาษาโบราณ เป็นรหัสลับที่ถูกส่งต่อมานับพันปี และถูกจัดเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ เป็นสถาปัตยกรรมทางจิตวิญญาณที่ชื่อว่า ชินบัญชร ชินบัญชร คำนี้ไม่ใช่แค่ชื่อบทสวด คำนี้คือพิมพ์เขียว คำนี้คือสถาปัตยกรรม มันแปลตรงตัวว่า กรง หรือเกราะป้องกันภัย ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยพลังของพระพุทธเจ้า นี่ไม่ใช่บทสวดทั่วไปที่ใช้แค่เพื่อขอพร แต่เป็นกลไกการเรียกพลังที่ซับซ้อนและมีลำดับขั้นตอน เหมือนกับการเปิดใช้งานระบบป้องกันภัยระดับสูง ที่ต้องใช้รหัสผ่านที่ถูกต้องเท่านั้นจึงจะทำงาน คุณเคยลองจินตนาการถึงกระบวนการนี้ในเชิงฟิสิกส์ควอนตัมไหม หากทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกความตั้งใจคือคลื่นพลังงาน ชินบัญชร คือชุดคลื่นความถี่ที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อสร้างสนามพลังงานควอนตัมรอบตัวเรา มันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบสติและศรัทธาให้กลายเป็นอาวุธและเกราะไปพร้อมกัน หัวใจสำคัญของคาถาบทนี้คือการอัญเชิญมหาอำนาจมาสถิต แต่ไม่ใช่แค่พระสงฆ์หรือเทวดาธรรมดา ลำดับแรกคือการเรียกประชุมมหาอรหันตเจ้า ในระดับที่ทรงอานุภาพที่สุด เริ่มต้นด้วยการอัญเชิญพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ คำถามคือ ทำไมต้องเป็น ยี่สิบแปด ทำไมไม่เป็นแค่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน คำตอบอยู่ในแนวคิดเรื่องห้วงเวลาของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ เป็นตัวแทนของความเป็นนิรันดร์ของธรรมะ เป็นการประกาศว่าความจริงไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่กับกี่กัน ธรรมะยังคงทรงพลังและดำรงอยู่ การอัญเชิญพระพุทธเจ้าเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่ยกย่อง แต่เป็นการดึงแก่นของความรู้แจ้งจากทุกห้วงเวลาในจักรวาลให้ไหลมารวมกัน สถิตอยู่ในทุกอนูของร่างกายผู้สวด นี่คือการเสริมพลังพุทธคุณให้ยิ่งใหญ่ในระดับที่เกินกว่าความเข้าใจของคนทั่วไป ลองนึกภาพตามนะครับ หากร่างกายมนุษย์คือภาชนะที่เก็บพลังงานได้ การสวดชินบัญชรคือการเปิดพอร์ตรับพลังงานระดับสูงที่สุด จากแหล่งกำเนิดที่บริสุทธิ์ที่สุด การอัญเชิญพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ลงมา ไม่ใช่แค่ท่องชื่อ แต่เป็นการกำหนดจิตให้เชื่อมต่อกับคุณสมบัติ และบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ของแต่ละพระองค์ คุณกำลังหล่อหลอมตนเองให้กลายเป็นสื่อกลางของความบริสุทธิ์อันเป็นนิรันดร์ หลังจากอัญเชิญพระพุทธเจ้าผู้เป็นมหาศาสดาแล้ว ลำดับถัดมาคือการเสริมความแข็งแกร่ง ด้วยการอัญเชิญคณะองครักษ์ นั่นคือพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน แปดสิบ องค์ นี่คือจุดที่น่าทึ่งในแง่ของยุทธศาสตร์ ทำไมต้อง แปดสิบ องค์ พระอรหันต์ แปดสิบ องค์นี้ คือผู้ที่ทรงไว้ซึ่งบารมีธรรมที่ยิ่งใหญ่ และได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะในด้านต่างๆ พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านความรู้ ความมีปัญญาและการปฏิบัติธรรมที่แตกต่างกันไป การอัญเชิญพวกท่านมาสถิตจึงหมายถึงการติดตั้งฟังก์ชันป้องกันภัยที่หลากหลายและครบถ้วน เมื่อคุณสวดคาถานี้ จิตของคุณกำลังถูกนำทางให้จัดวางผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ให้ประจำการในส่วนต่างๆของร่างกาย นี่คือการกำหนดจุดโฟกัสของพลังงาน ให้กระจายไปทั่วทุกอนูของร่างกาย จากกระหม่อมลงมาจนถึงปลายเท้า ให้ร่างกายคุณกลายเป็นสถานีรับส่งพลังงาน ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคุณเดินเข้าไปในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง หรือต้องเผชิญหน้ากับบุคคลที่เต็มไปด้วยความอาฆาต พลังงานด้านลบเหล่านั้นจะพุ่งเข้ามา แต่สิ่งที่พวกมันเจอไม่ใช่ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อที่เปราะบาง แต่เป็นพลังของพระปัญญาที่คอยวิเคราะห์ และสลายพลังงานเหล่านั้นก่อนที่มันจะเข้าถึงจิตใจคุณ นี่คือการป้องกันภัยในระดับที่เหนือกว่าการป้องกันทางกายภาพทั้งหมด แต่การอัญเชิญยังไม่จบแค่นั้น ลำดับต่อมาคือการอาราธนา พระสูตรอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอานุภาพในด้านต่างๆ เข้ามาเสริมในโครงสร้างป้องกันนี้ นี่คือการเติมเต็มช่องโหว่สุดท้ายของเกราะป้องกัน หากพระพุทธเจ้าคือแหล่งกำเนิดพลังงาน และพระอรหันต์คือระบบควบคุม พระสูตรต่างๆที่ถูกอาราธนามานี้ก็คือวัสดุที่ใช้ในการสร้างกำแพงแก้วที่แข็งแกร่งที่สุด คำว่ากำแพงแก้วในคาถาชินบัญชรมีความหมายที่ลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่กำแพงอิฐธรรมดา คำว่าแก้ว คริสตัล สื่อถึงความบริสุทธิ์ ความโปร่งใส และการสะท้อนพลังงาน มันคือการสร้างสนามพลังรอบทิศทางที่ครอบคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า และห้อมล้อมรอบตัวของผู้สวด จนกระทั่งอันตรายใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพิษภัยจากภายนอก หรือแม้แต่ความคิดร้ายที่เกิดจากภายใน ก็ไม่สามารถหาช่องโหว่เพื่อสอดแทรกเข้ามาได้เลย มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด อย่างแท้จริง คำตอบไม่ได้อยู่ที่ตัวคาถาเอง แต่อยู่ที่การกำหนดจิตใจให้สงบ และความตั้งใจที่แน่วแน่ของผู้สวดเอง การสวดชินบัญชรคือปัจจัยภายนอกที่ช่วยนำทาง แต่ปัจจัยภายในคือกุญแจสำคัญ มันคือการเข้าถึงสภาวะจิตที่บริสุทธิ์ ขณะที่คุณกำลังเอ่ยวาจาเหล่านี้ หากคุณสวดโดยจิตใจล่องลอย ไร้ความตั้งใจ บทสวดก็เป็นเพียงเสียงที่ว่างเปล่า แต่เมื่อคุณกำหนดจิตให้เห็นภาพตามไปทีละขั้นตอน ในวินาทีนั้นเอง คุณได้เปลี่ยนความเชื่อให้กลายเป็นความจริงทางจิตวิญญาณแล้ว การสวดชินบัญชรจึงเป็นมากกว่าการขอพร แต่เป็นการฝึกสมาธิขั้นสูงที่ใช้ภาษาโบราณเป็นเครื่องนำทาง มันสอนให้เรารู้ว่าเกราะที่ดีที่สุดไม่ได้ถูกสร้างด้วยเหล็กหรือวิทยาศาสตร์ แต่ถูกสร้างด้วยปัญญาและบารมีที่เราต้องสร้างและเรียกใช้ด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง นี่คือมรดกที่บรรพบุรุษมอบให้เรา นี่คืออาวุธลับที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ และในขณะที่เรากำลังจะเริ่มสวดภาวนา ขอให้คุณจงจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว กองทัพของพระปัญญากำลังรอคำสั่งของคุณ เพื่อที่จะก่อตัวขึ้นรอบตัวคุณอีกครั้ง จงกำหนดจิตใจให้สงบ เพื่อจะเริ่มสวมใส่ชุดเกราะแห่งพระพุทธเจ้า และเข้าสู่การต่อสู้ที่คุณจะไม่มีวันแพ้